สวัสดีครับ นักเรียนก็มาพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณ2ว32181 กันอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้จะอยู่ใน ส่วนของ งานที่ 5 นะครับ ซึ่งนักเรียนก็ต้องเปิดใบงานที่ 3 ขึ้นมานะใบงานที่ 3 ขึ้นมา ตัวที่แล้วนะครับใบงานที่ 3 ขึ้นมา จากนั้นโจทย์มีอยู่ว่า นะ โจทย์มีอยู่ว่าให้นักเรียนเขียนโค้ดโดยใช้ AI ช่วยก็คือ ChatGPT นะครับ เขาบอกว่า ให้เขียนโค้ดเพื่อลบค่า false ลบค่า false ออกทั้งหมดเลย แถวไหนมีค่า false ให้ลบออกหมดเลยเดี๋ยวผมขอ ติ๊กนะ แถวที่ต้องลบขอให้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะ ตัวไหนค่า false ให้ลบออกให้หมดเลยนะครับ เราก็ใส่สีแดงไปนะครับ สีแดง ค่านี้นะต้องลบนะครับ ต้องลบออก ส่วนอันไหนที่เป็นค่า true นะครับ ค่า true ก็จะเป็นไม่ต้องลบนะครับ ผมจะใส่สีไว้เพื่อให้นักเรียนไม่งงนะ ไม่งงนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าเราจะมีค่า true อยู่ด้วยกัน4ช่องนะครับ4เซลล์นั่นเอง แต่ โจทย์ของเราก็คือให้ลบแถวที่มีค่า false แสดงว่าเนี่ย true ตัวบนกับ true ตัวล่างตัวนี้จะต้องโดนลบด้วยเพราะว่าอยู่ในแถวเดียวกันกับ false นะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นสีส้มก็แล้วกัน เพราะว่าจะต้องโดนลบเหมือนกันนะครับ แสดงว่าสุดท้ายเนี้ยจะต้องเหลือที่นี่ แถว 6 แถวเดียวนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ วิธีการในการ ลบค่า นะครับ เราจะใช้ Google Apps Script มาช่วย ซึ่งจะต้องเขียนโค้ดนะครับ ในที่นี้ครูจะสอนเกี่ยวกับการใช้ AI ด้วย ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องเปลี่ยนชื่องานก่อนเป็นงานที่ 5 นะครับ งานที่ 5 แบบนี้นะครับ จากนั้นให้นักเรียน กดที่ ID หรือเซลล์ A1 นะครับ จากนั้นเอาเมาส์มาวางที่ตรงกลางเนาะ กด เมาส์นิ้วชี้ค้างไว้หรือคลิกซ้ายค้างไว้ลากคลุมทั้งตารางนะครับ ลากคลุมทั้งตารางจากนั้น คลิกขวากดคัดลอกไว้ก่อนครับ คลิกขวากดคัดลอกไว้ก่อน จากนั้นนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือ Apps Script Apps Script จะอยู่ที่ตรงส่วนขยายนะ เมนูส่วนขยาย แล้วก็ Apps Script ตัวนี้นะครับ สีให้นักเรียนเปิดขึ้นมาเลยครับ Apps Script ในตอนเปิดแรกๆนะครับ ก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้นะ หน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันมีอะไร ปกตินะครับ เจ้าตัว Apps Script ตัวนี้จะเป็นการเขียนโค้ดเพื่อจัดการนะครับ ชีตของเรานะครับ ให้นักเรียนลบตัวโค้ดตัวนี้ให้ทิ้งทั้งหมดเลยลบทิ้งทั้งหมดเลย ในส่วนของโครงการไม่มีชื่อให้เราเปลี่ยนเป็นงานที่ 5 เปลี่ยนเป็นชื่อเราก็ได้ ทินกรขีดงาน 5 นะครับ แบบนี้จากนั้นกดเปลี่ยนชื่อได้เลย เราก็จะได้ประมาณนี้ เจ้าตัว Apps Script จะใช้ภาษาสคริปต์นะครับ ซึ่งภาษาสคริปต์ตัวนี้ จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการง่ายนะครับครูจะสอนนักเรียนใช้ AI เพื่อช่วยเขียนนะครับ ให้นักเรียนเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา จากนั้นพิมพ์คำว่า ChatGPT ครับ CHAT อ่ะ CHAT เนี่ยครับ ChatGPT ตัวนี้นะครับ จากนั้นกด Search นะครับนี่นะ CHAT GPT นะครับ ตัวนี้เป็น AI ตัวหนึ่งที่ช่วยในการเขียนโค้ดนะครับ โดยนักเรียนหาแท็บนะหาแท็บที่เป็น chatgpt.com แบบนี้นะครับ จากนั้นกดเข้าลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้ ซึ่งให้นักเรียนเอาเมาส์มาวางที่เนี่ยถามอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกขวาหรือกดนิ้วกลางนะครับ กดวาง ตัวนี้ก็คือตารางที่เรากดคัดลอกมานะครับ ซึ่งวิธีการที่จะง่ายที่สุดในการให้ ChatGPT ช่วยเขียนก็คือเราต้องมีข้อมูลให้เขามากที่สุด แล้วก็บอกรายละเอียดให้ครบถ้วนที่สุดนะครับเมื่อเราวางตารางแล้วนะครับเคอร์เซอร์เมาส์ก็จะกระพริบกระพริบที่ตัวสุดท้าย ให้นักเรียนหาที่คีย์บอร์ดหาตัว shift นะครับ ตัว shift ให้เรียนกดตัว shift ค้างไว้ จากนั้นกด enter ขึ้นมาหนึ่งครั้งจะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้าเรากด enter ไปเลยจะเป็นการกดส่งเหมือนกับโปรแกรมการสนทนาทั่วไปนะครับ เช่น Facebook Line ทั่วไปนะ ถ้าเรากด enter ปุ๊บก็จะไปเลย แต่ถ้าเราอยากขึ้นบรรทัดใหม่ให้กด shift ค้างไว้ จากนั้นกด enter นะครับ จากนั้นให้เราเรียนเขียนตามผมนะครับช่วยเขียนโค้ดก็ได้ภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลย Apps Script ในการลบค่าแถวที่มีค่า FALSE ออกทั้งหมดประมาณนี้นะครับ นักเรียนกดหยุดคลิปแล้วก็กดพิมพ์ตามได้เลยนะครับ ช่วยเขียนโค้ด Apps Script ในการลบค่าแถวที่มีค่า false ออกทั้งหมด ถ้าเรียนกดเสร็จแล้วนะครับ กด enter นะครับ ตอนนี้ Chat GPT เขาก็จะช่วยขึ้นมาแบบนี้ ก็ขอให้ มันผิดก็แล้วกันนะ จะได้ สอนนักเรียนช่วยแก้ด้วยเมื่อได้โค้ดมาแบบนี้แล้วนะครับ เขาก็จะมีวิธีการทำงานว่าเอ๊ะทำยังไงทำอะไรต่างๆนะครับโดยนักเรียนสามารถกดคัดลอกโค้ดตรงนี้นะกดคัดลอกโค้ดตรงนี้ จากนั้นกลับไปที่ Apps Script ของเรานะครับ แล้วก็คลิกขวากด paste นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาไทยก็เป็นกดวางเนาะใครภาษาอังกฤษก็ paste นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้นะครับ ประมาณนี้ เรากด paste ปุ๊บ Apps Script ก็ถามว่าต้องการอนุญาตให้วางข้อความไหมเราให้เรากดอนุญาตนะครับ ก็จะวางมาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโค้ดที่ ChatGPT gen ให้นะครับ วิธีการ ทำงานทำยังไงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเรากด run เลยนะครับ เราก็จะไม่เห็นการทำงาน วิธีการที่ดีที่สุดนะวิธีการที่ดีที่สุด ให้เรากดกลับไปที่ชีตของเราฮะกดกลับไปที่ชีตของเรา จากนั้นนักเรียนดูครูนะ เอาเมาส์มาวางที่แถบด้านบนแบบนี้ จากนั้นกดนิ้วชี้ค้างไว้ กดนิ้วชี้ค้างไว้ ดึงชีตออกมา เราจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรียนกดเอาเนี่ยหัวตรงเนี้ยมาวางชนที่แถบด้านซ้ายตรงนี้นะครับ นี่มีเพราะว่าเด้งขึ้นมา แถบด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นการแบ่งให้หน้าหนึ่งหน้าแล้ว ทีนี้อีกหน้าหนึ่งเราก็กด Apps Script ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ได้แล้วเนาะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้นักเรียนกด ที่ฝั่ง Apps Script นะครับ กดเครื่องหมาย save ตรงนี้ครับกดบันทึก พอบันทึกเสร็จแล้วให้เรากด เรียกใช้ เดี๋ยวผมจะกดเรียกใช้นะครับ นักเรียนกดเรียกใช้ปุ๊บ เขาบอกว่าจำเป็นต้องให้สิทธิ์ให้เราตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็ยืนยันเลือกบัญชีนะครับว่าเราต้องการให้ อนุญาตให้โค้ดเราเนี่ยไปแก้ไข ไฟล์ Google Sheet เราหรือเปล่า เพราะว่า Google Sheet จะเป็นของ Google เนาะเวลาเราต้องการแก้ไขโค้ดอะไรต่างๆ เราต้องอนุญาตเองนะครับ ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดดำเนินการเราเห็นด้านฝั่งซ้าย เขาลบเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ โค้ดเรา ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ ถ้าเราได้แบบนี้นะครับ ถ่ายรูปส่งนะครับทำเป็น2หน้าแบบนี้เนาะแคปหน้า โค้ดแล้วก็หน้า result หรือผลลัพธ์ที่แสดงออกมาก็จะจบ เสร็จสิ้นนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ถูกต้องเนาะเราก็กลับไปที่ ChatGPT แล้วก็ เขียน error หรือบอกอะไรเขาจนกว่าจะถูกต้องแล้วก็นำมาวาง จากนั้นกด save กดเลือกเรียกใช้ใหม่นะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ก็จะถูกต้องนะครับสำหรับงานที่ 5 ก็จะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ